อยากรู้ อยากดู อยากชิม อยากช็อป อยากโชว์
อยากเชิญมาชมงานเกษตรลุ่มน้ำโขง
เก้าถึงสิบห้า มีนาคมนี้ ที่คณะเกษตรและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยนครพนม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับท่านอาจารย์
ครับ ครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
พ่อปลาไหล <laughs> พ่อปลาไหล
โอ้ย พ่อปลาไหลไก่แก่แม่ปลาช่อนคู่กันโอ้ย
โอ้โหวันนี้เหงื่อแตกเลยนะ
ครับผม
ร้อนมากปกติปลาไหลชอบอากาศร้อนไหม
โอ้ยมันไม่ชอบเลยครับ
ไม่ชอบนะจึงต้องอยู่ในน้ำ
จริงครับ
เออ
แล้วปลาไหลนี่ถ้าเปรียบเทียบกับคนนะอาจารย์
ครับ อ่าครับ
คนทำไมต้องได้ชื่อปลาไหลเหตุผลเพราะว่า
นั่นน่ะสิ อ่า
ปลาไหลนี่มันลื่นใช่ไหมครับพอมันลื่นถ้าถ้าเปรียบเทียบกับปลาปลาไหลบ้านเรานี่เขาบอกว่า
มันลื่นนะ ครับ อ่า
เปรียบเสมือนกับปล่อยเอียนลงตมเอียนก็คือปลาไหล
อ๋อเหรอ
ทำไมเพราะปล่อยลงไปแล้วคราวนี้จับมันยากมันจะเปรียบเปรียบเทียบกับ
อ๋อ อาจารย์จับยากไหมเนี่ยอาจารย์เนี่ย
เฮ้ยผมจับไม่ยากครับตัวผมอยู่อย่างนี้
อาจารย์ลองลองจับให้ดูหน่อยสิครับอาจารย์นี่
โอ้ย จัดการเลยครับเทคเทคนิคการจับปลาไหลอย่างนี้ครับใช้นิ้วล็อกแบบนี้นะครับใช้นิ้วล็อกพอนิ้วล็อกมันจะไปไม่ได้เลยครับปลาไหลจริงๆเนี่ยอย่าคิดว่าไม่มีเกร็ดนะครับมีเกร็ดเล็กๆนะครับมีเกร็ดครับปลาไหลนี่มีเกร็ด
ต้องมีเทคนิคไหมเลยครับ อ๋ออย่างนี้นะอ๋อนิ้วล็อกนิ้วล็อกไม่ใช่โรคนิ้วล็อกนะ อ๋อเหรอ มีเกล็ดเลยครับ อ๋อโอ้ไม่ธรรมดา
นี่นี่คือเทคนิคทักษะอย่างหนึ่งในการจับ
เอาละ เห็นว่างาน
เมื่อกี้นี่ลูกศิษย์ไม่ยอมถามผมเลยจับยังไงเขาเล่นแบบมือกวักกวักกวักขึ้นเลย
อ๋อ เขามีความมั่นใจสูง
<laughs>
ยังไม่อันนี้เป็นลูกปลาไหลอันนี้พ่อปลาไหล
โอ้ย
มันมีเสน่ห์อะไรยังไงครับสำหรับงานเกษตรลุ่มน้ำโขงเห็นมีการจัดประกวดแข่งจับปลาไหลทุกปีเลยครับ
อย่างหนึ่งก็คือว่า
ครับ
เป็นการรวมกลุ่มของผู้ที่รักสนุกชอบสนุกไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่สังเกตเห็นไหมครับว่าหนึ่งคือเขาชอบน้ำแล้วมันมันเย็นพอมันเย็นแล้วเขาก็อยากลงไปหมักโคลนเหมือนกับสัตว์ควายนะ
อ่า
<laughs> เจ้าทีครับเหมือนกับสัตว์ประเภทนั้นเลยพออยู่ที่เย็นๆแล้วมันรู้สึกสนุกผมถึงได้บอกว่า
นะ อ๋อ สนุกสนุก ครับ
เวลาอยู่ในน้ำแล้วเขาจะเขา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 จะแมบเขาจะแอบเขาจะเมบอยู่กับน้ำมัน
มันจะแมบอยู่กับน้ำ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ผมพูดถูกไหมครับเนี่ย
<laughs> ถูกถูกแมบแมบแมบ
อ่าเอาพูดถึงกับกฎกติกามารยาทก่อนยังไงฮะวิธีการแข่งขัน
อ่ากฎ กฎกติกาจริงๆแล้วนี่แล้วแต่ว่าใครจะพลิกแพลงแบบไหนอย่างของพวกเรานี่ปีที่แล้วนี่เรามีบ้องไม้ไผ่ลำไม้ไผ่เอาตั้งเป็นเป็นลำไว้เวลาจับแล้วก็เขาจะเอามายัดใส่ยากพอยากนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์หนึ่งแต่พอมาปีนี้เราเราคิดว่าเอาเปลี่ยนใหม่พอเปลี่ยนใหม่ถ้าอย่างนี้เนี่ยลงไปแล้วเขาก็สามารถโดดออกก็เราก็จะไม่นับอีกเหมือนกัน
ครับ อ่า ครับ เหรอ อ๋อ ครับ อ่า โอ้เหรอ
เราจะต้องใช้ใช่ให้มันอยู่ให้มันอยู่กับที่ดังนั้นเทคนิคของเขาก็คือเขาต้องหาอะไรมาใส่มันไว้เพื่อไม่ให้มันออกใช่ให้หญ้าให้โคลนนี่มาใส่อันนี้คือเทคนิคหนึ่งที่ที่เขาทำ
ให้มันอยู่ในนี้เลย อ๋อ ครับ อ๋ออย่างกระย่าเนี่ยนะ อ่า
อันที่สองคือเราจะจับที่เวลา
ครับอ่า
เวลานี้คือมันจะมีสามนาทีห้านาทีสิบนาที
อ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูว่าไอ้ปลาที่เราจับเนี่ยเป็นไงปลาที่ผมลงนี่เมื่อเช้านี่ชุดหนึ่งไปแล้วรู้ไหม
ครับ กี่ตัวเนี่ย
สามสิบตัวเมื่อเช้าสามสิบเช้านี้อีกยี่สิบ
โอ้กติกาคือใครในห้านาที
ใครจับได้เยอะใช่
เยอะที่สุด
ใช่ชนะชนะเลย
ชนะเลยแต่ว่าเห็นรอบเมื่อกี้มีการแข่งรอบสองรอบสามเกิดอะไรขึ้น
รอบสองก็คือได้เท่ากัน
โอ้ได้เท่ากัน
เขาได้จำนวนเท่ากันพอได้จำนวนเท่ากันแล้วคราวนี้เราก็จะมาคัดเลือกคนที่
อ่า อ่า
ลองลำดับลงมาอีก
อ๋อ
ดังนั้นถ้าเราได้ถ้าเราได้ลำดับที่สองที่สามถ้าสามอีกยังเท่ากันอีกก็คือ
อ่า
จะ sudden death ก็คือ
เหมือนฟุตบอลเลยเหรอ
เหมือนเลยถ้าใครจับได้ก่อนชนะไปเลย
โอ้ โอ้โหสุดยอดมาก
เพราะว่า สิบห้า นาทีโอ้ยเหนื่อยแล้วครับ
เหนื่อยแล้วนะ
<laughs> เหนื่อยแล้วตา
รับสมัครยังไงครับรับสมัครยังไงใครจะมารับสมัคร
จริงๆเราเราเราสมัครทั้ง
มีกี่ประเภทกี่ระดับยังไง ครับ
ทางไลน์ทางเฟซแล้วก็ประกาศประชาสัมพันธ์ในนี้ด้วย
โอ้ ครับ
แล้วก็มีคนสนใจติดต่อมาทั้งผู้ใหญ่แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ที่เขาถามเขาบอกว่ามีเงินค่าสมัครไหมผมบอกว่าไม่ต้องเสียเงินค่าสมัคร
อ่า อ่า ครับ เออเท่าไหร่ เหรอ
มาเลยสมัครหน้างานได้เลย รอบหนึ่งถ้าถ้ามีเยอะจริงๆเราจะคิดไว้ไม่ต่ำกว่า
อ๋อ
ห้า ทีม
โอ้ห้า
จนไปถึง สิบ ทีม
โอ้ยิ่งเยอะยิ่งสนุกนะคุณผู้ชมนะ
ยิ่งสนุกครับ
คือคนที่ชนะเลิศใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
รางวัลที่หนึ่งแชมป์
เป็นลูกลูกปลาไหลได้ได้เงินไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ลูกปลาไหล ได้รางวัลเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
มีความรู้สึกเป็นยังไง
ห้าร้อยครับ
ได้เงินห้าร้อยเห็นไหมที่หนึ่ง
ห้าร้อย คุ้มไหมคุ้ม
คุ้มไหม
คุ้มครับ
คุ้มคุ้ม
ไปฝึกจับมา
ใช้เวลา
คุ้ม
จากไหนลูก
แป๊บเดียว ไม่ได้ฝึกครับ
เหรอ
ลงมาจับเลยครับ
จู่ๆก็จับเลย
อืม
ครับ
ไม่ได้ศึกษาวิธีจับนี่เลย
ไม่ครับ
โอ้แล้วจับได้กี่ตัวจับได้กี่ตัว
เนอะเราเรียนสาขาอะไรเราเรียนสาขาอะไร
สาขาพืชครับ
เรียนสาขาพืชได้กี่ตัว
สาขาพืช อ่า
สามตัวครับ
สามตัวสามตัวได้ที่หนึ่งโอ้ยคุ้มนะผมว่าห้าร้อยนี่
สามตัว
<laughs>
แล้วปลาไหลนี่ไปทำอะไรต่อครับเนี่ยปล่อย
ปลาปลาไหลตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมผมก็จะไปปล่อยแล้วก็ไปดู
ครับ ปล่อย
แล้วถ้าถ้าถ้ามัน
อ๋อ ครับ
เสียชีวิตไป ใช่ไหม
จะฌาปนกิจศพให้
ถูกต้องเฮ้ย
เอากันเลยนะ
โอเคเลย
เอ่ออันนี้ก็เป็นสีสันสนุกๆของ
ครับ
เขาเรียกว่างานแข่งขันการจับปลาไหลนะครับงานเกษตรลุ่มน้ำโขงครั้งที่
ครับ
ยี่สิบสาม ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ